เราก็มาเจอเพื่อนคนนึงโหนี่มันคนนี้มันเก๋าจริงๆเว้ยเราก็เลยดูเขาเป็นตัวอย่างตั้งแต่นั้นเราก็เริ่มแบบไม่ยอมคนก็ต่อยกับเขาไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยประมาณม.3 ก็จะโดนไล่ออก จนมาวันหนึ่งก็เริ่มกินเริ่มเที่ยวไม่กลับบ้านไปนอนบ้านเพื่อนก็จะมีเพื่อนคนนึงเล่นยาเสพติดเขาก็อ้าวลองหน่อยเด้อะไรอย่างเงี้ย
ชนิดแรกเลยที่เราลองคือ
แป้งจากขอเขาจนก็ไปซื้อเองแรกๆก็พลำดูดจากดูดก็จะเป็นไปฉีดแทนคราวนี้ก็เริ่มละไม่มีเงินอะไรขายได้เป็นเงินได้เราก็เอาไปหมดแล้ววันหนึ่งเขาไม่ให้ตังค์เราแล้วห้องพ่อเนี่ยจะเป็นกระจกเราก็ดัมเบลทุบกระจก วันรุ่งขึ้นเราก็ไปคลองเตยแม่เราก็ขายของไปส่งของที่นั่นเขาเห็นเราปุ๊บเขามีลูกน้องอยู่คนเขาก็ให้ลูกน้องมาล็อกเราจังหวะเราเพิ่งไปเอาแป้งมาครึ่งหนึ่งครึ่งบิ๊กเราก็ไปเอามาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็โทรบอกพ่อพ่อก็โทรเรียกตำรวจเลยเราก็ประชดชีวิตนะพี่จะจับผมเดี๋ยวผมมีของกลาง
อืม
พ่อจะถามว่าเราว่าเสพมาไหมเราก็ตอบเลยว่าเสพพอเราบอกกับศาลเขาไปอย่างนั้นเขาก็แบบ ไม่ได้กลัวติดคุกอะไรอย่างนี้เลยบอกผมไม่กลัว
อืม
แล้วแต่ศาลเลย เราก็เลิกแป้งมาแถวบ้านก็บอกพี่อย่าไปเล่นเลยเล่นนี่ดีกว่าโอ้โหก็กดไปวันหนึ่ง20 30เล่นแบบว่า7วัน7คืนไม่หลับไม่นอนเล่นแบบหลอนเลยเล่นอยู่พักหนึ่งก็ไปโดนตำรวจจับ